ครับผม ลำนี้อีกลำหนึ่งของพี่วัดนะครับผมเป็นงานซ่อมแล้วก็อัปเกรด ชุดไฟนะครับ ชุดไฟเดิมเป็น duct fan 5 เบสนะครับอัพเป็นตัว 11 เบสนะครับ แล้วก็หัวมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับพวกแผ่นแม่เหล็กพวกนี้หลุดนะครับเดี๋ยวทำการซ่อมให้นะครับ แม่เหล็กนี้ผมลงกาวแล้วก็ลงใยสับปะรดทับไปนะครับ เพื่อกันไม่ให้เขาหลุด ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็หัวแตกนี่เดี๋ยวจะต้องใช้ กาวยางนะครับ แล้วก็ลอง รัดให้มันประกบ ว่าเข้ารูปเดิมได้ไหม ไม่ยากครับเพราะว่าเป็นโฟมฉีด EPO นะครับ นี่นะครับหลังจากเรานะครับใส่กาวลงไปในร่องรอยที่มันแตกนะครับผม เพื่อให้เนื้อกาวเนี่ยเข้าไปสมานเนื้อโฟมนะครับ โฟม EPO เนี่ยไม่ถูก ละลายด้วยกาวยางนะครับ จึงเป็นงานที่ซ่อมง่ายนะครับผมจะบอกตลอดนะครับว่าโฟม EPO เนี่ยซ่อมง่ายนะครับ EPO EPP พวกนี้โฟมที่มีการให้ตัวสูงมีความแข็งแรงนะครับเวลา ตกมันจะไม่ฉีกเป็นเม็ดๆมันจะเป็นชิ้นนะครับเราสามารถเก็บชิ้นส่วนนั้นมาซ่อมได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็รอให้กาวแห้งนะครับใช้สายรัดแบตนะครับผม รัดรอบหัวเพื่อบีบนะครับให้เข้ารูป แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมงานซ่อมแล้วก็อัปเกรดชุดไฟนะครับ งานซ่อมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันเป็นโฟม EPO นะครับ หัวตรงนี้แตกมานะครับผมก็ใส่ กาวยางนะครับโฟม EPO กาวยางมันไม่สามารถกัดเนื้อโฟมจนละลายได้นะครับ โอเคครับ นี่ตัวส่วนรอยย่นนี่ก็เกิดขึ้นจากการ ตกกระแทกนะครับก็ ไม่ได้เป็นไรนะครับเพราะมันเป็นโฟม EPO นะครับถ้าเป็นโฟมทำมือมันอาจจะแตกเป็นเม็ดหัวแตกแบบซ่อมยากไปแล้วก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็ใส่แม่เหล็กให้เรียบร้อยนะครับแม่เหล็กที่มันหลุดออกจากกาวนะครับ แล้วก็ลงเทปใยสับปะรดให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม ส่วนตรงนี้ที่โฟมมันขาดหายไปก็แค่ตัดแผ่นโฟม ตัวนี้เป็นโฟมเหนียวนะครับโฟมแผ่นของผมนะครับ เศษๆผมมีเยอะแยะนะครับก็ตัดใส่ตรงนี้ให้พอดีกับร่องนี้นะครับจะได้เหน็บได้ไม่หลุดนะครับผมเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับไม่หลุดนะครับ ต้องกระตุกแรงๆถึงจะหลุดออกมาจากแม่เหล็ก แล้วก็ชุดไฟนะครับ up speed นะครับอันนี้ชุดไฟเดิมนะครับชุดไฟเดิม duct fan 5 เบสนะครับแล้วก็ speed ตัวหนึ่งนะครับ อัปเกรดเป็น speed 60 แอมป์นะครับผม แล้วก็ duct fan เป็น 64 มิล 12 11 เบสนะครับ คราวนี้เสียงจะเพราะขึ้นนะครับ แล้วก็กำลังจะมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ กำลังเพิ่มมากขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเหลือลองทดสอบส่งขึ้นฟ้ากันนะครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งานของพี่วัดขอบคุณมากครับผม มาครับ มาเล่น RC กิจกรรมที่รักของพวกเรากันครับ ผมพล N3F ลาทุกท่านเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ